ปลดได้ไหม
เบ็ดหลุดเลยเนี่ย
เห็นสายเบ็ดอันนึงมาอยู่แล้ววะ เสียปลา อ๋อ ตรงใหญ่ อ๋อ จักโลนี่
38
ขึ้นรถออกมาวะ
พี่ช่องพี่ ออกดีนี่
เออ นั่นแหละ นี่ นี่ นี่
ทางนี้
ตัวนี้นี่ ทางตะกร้อ ปลดทางตะกร้อไหม
นี่ได้หากดทางนี้
จับไว้ ง่ายๆ หนึ่ง
โอ้ ข่อยพูดผิดอันกี้นี่
ของเดียวคักดีบ่ จะสิปลดอันเดียวเด้อ เอาตะกร้อออกมาก่อนเด้อ
นี่ได้ตะกร้อ
นี่แล้วปลากดปลาดุกก็เลยแบบนี้เลย
โอ้ เบิ่งในรูปว่าตัวใหญ่ อุตส่าห์พาลิงออกมา
โอ้ มีดอกสำแขน โอ้ย
อุตส่าห์บอกช่างหนุ่มว่าอุตส่าห์จับแขนให้
ถ่ายหัวหนุ่มบ่ได้
เอ้า
เขาสิเหลือง